ผมไม่แพ้แล้วว่ะมีใจโดกมาเชียร์ไหวสัตว์เรียบร้อยแล้วขนาดครอบครัวคุณยังไม่เข้าข้างคุณอ่ะคุณ tanny คุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่าครอบครัวคุณมันร้าวฉานแค่ไหนอ่ะ เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงใจดก ผมจะตบเขาให้ไอเด็กกระจอกนี่แม่งอ่อนหัดเกินไปว่ะผมว่าผมว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณหรอก
ฝากเพจเอสทีสตูนด้วยนะคะพี่ก็สู้ๆนะครับ
คุณเอามาอยู่กับผมดีกว่า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอสัตว์ tanny มึงอยู่ตรงนั้น แป๊บ หนึ่งเออโอเคโอเค <laughs> เกิดที่อะไรขึ้นอ่ะอาชาไม่เหอะแม่งตายอยู่ดีแหละไอสัตว์ <laughs> ไอเด็กนี้มันมันไม่ต้องการของผมจริงๆหรอกมันไม่ต้อง Blackhole มันก็ตายอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะช้ำใจเอาเปล่าๆผมว่าให้แม่งเดินเล่นไปเถอะไป เด็กกระจอก
กัจจี spotted
เราพากเราพากเกม tanny หน่อยเวลาทางนั้นอะ ทำไมโอ้โหอ้ายบูเชอร์เต็นยี่แปดตามนาทีเลยไอสัตว์เรียบร้อยแล้วผมว่าไม่น่ารอดแล้ว เอออยู่ได้ไม่นานแล้วผมว่า อ่า tanny บอสแบ็กมาแล้วครับผมตอนนี้ในจังหวะนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างกับ tanny ผู้รองเท้ายังเป็นรองเท้าธรรมดาด้วยซ้ำวิ่งมาแล้วก็กดเปิดไปก่อนแล้วก็ทอร์นาโดอ้าเฮียทอร์นาโดสั้นอย่างกระเจียวอ่า อี เอ็ม พี โดนแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรได้ฮะด้วยความที่เวกเวลสองมันจะกด อี เอ็ม พี ทำเฮียอะไรวะเนี่ยอ้าวขึ้นไปแบบไม่มีเมดิโอไม่มีอะไรด้วยเมดิโอตามมาแล้วครับผมโดนเสียไปนิดหน่อยหนึ่งอ่าโอเค อ่าเขากดลำดับ skill ได้งงมากเลยว่ะ คุณ tanny เนี่ย อาราคิตี้สมควรจะมาเป็นอย่างแรกแล้วสำหรับผม แล้วก็ซาไตไปแล้วโดน creep ครับผมแต่เป็น creep ฝั่งเดียวกัน alright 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 แล้วก็ทอร์โดสั้นเท่าเจียวน่าจะโดนฮะจังหวะนี้อ่ามึงไม่โดนอีกเหรอเนี่ยมึงไม่กดอีกเหรอเอ้ยยะโดนแล้วครับผม อี เอ็ม พี อีกแล้วเหรอไอสัตว์ <laughs> เออนี่เป็นสิ่งที่มึงสมควรกดตั้งแต่แรกแล้ว ไอวอลโคสนับโคสนับโคสนับกลับมาแล้วก็หวดเข้าอ๋อดีเพลชิบหายแล้วไงมึงโค้ชวอล์กแบบสวยงามแต่อ่ะ อ่ะ อะไร เราลองมาดู tanny กันหน่อยสิวะ <laughs> ฉันเคยสอนวิธีการเล่นบูชเชอร์แล้วก็มีเด็กจากยูเครนมา alright อู้ยเหี้ยกัดโคตรแรงอ่ะคุณกอมาน่าทำยังไงฮะกด skill ที่ไม่ได้บาสใส่แล้วก็อ่าเคลียร์ไม่ทันกด skill อื่นเลยฮะพยายามจะกดทอร์นาโดมาเพื่อช่วยตัวเองแต่ว่าไม่ทันแล้ว จบแล้วฮะ จบแล้วเหรอแพ้แล้วเหรอ แพ้แพ้แพ้ชนะแพ้ ของเขาเป็นไง แพ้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 ชนะแพ้ชนะแพ้ <laughs> เดี๋ยวไปกิน นี่ไงอยู่ทีมตรงข้าม alright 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 เอ้ยเดี๋ยวก่อนบูเชอร์ไอ้เหี้ย <laughs> บูเชอร์ตัวตะกี้นี่หว่าชิต มาละมาละแล้วก็เป็นศัตรูกันจนได้
Five seconds remaining.
<laughs> เจอกัน อ้าวโดนแย่งก่อนโดนแย่งก่อนเพราะว่าฝั่งนั้นรู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งเดือดผมว่าตัวนี้ตัวนี้เก่งจริงแม่งบอกว่า มันบอกว่ามันมิวคนไว้ก่อนแล้วมันบอกว่าถ้ามันจะมิวเฉพาะคนที่เล่นแย่เล่นเหี้ยและปากหมาเท่านั้น แล้วมันบอกว่ามันมิวมันมิวไอ้เหี้ยไซเซอร์ไปก็หมายความว่าไซเซอร์จะมีสิทธิ์ที่ว่าแม่งจะเหี้ยมากๆอ่ะคิดว่านะ ลองรอดูแล้ว ว่าทีมเราทีมกับทีมมันใครจะเกาใครจะเกลียวกันนะเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เพลงอะไรกันฮะมันฟังเพลงเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรนักหนาสติสตางค์มันอยู่ครบกับตัวปะใช่ไหมมันครบใช่ไหมเดี๋ยวผมขอไปดูหน่อยดิ อีกว่าไอ้เหี้ยเนี่ย เมื่อกี้พูดโคส้นตีนอ่ะคุณมินโฮ what the fuck ล่ะแมน
เพลงเพราะไหมกูชอบเพลงแนวเนี้ย ชอบเพลงอะไรเดี๋ยวกูเปิดวนให้พวกมึงฟัง
เพลงแม่งกวนส้นตีนได้โลได้โลเหี้ย มันเป็นเพลงเขาเป็นคนตีนหรอหน้าเขาคนตีน อาเธอร์ผิดควยนะ เฮ้ยควาย เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้อย่างเยอะไอสัตว์ดับกันมางี้เลยเหรอวะ มึงมึงดับกันโหขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นอะไรอ่ะ เรียบร้อยแล้ว ว่าไม่น่ารอดมั้งเฮีย
Denied.
ไม่รอดชัวร์ เรียบร้อยโดนเปิดไปก่อนหนึ่งตัว เชี่ยเอ้ยเสียดายวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้โอ้ไม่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  What the fuck What the ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยแล้วอันนี้เจอตัวหลอนไปผมว่าแทนทีม tanny เรียบร้อยแล้ว tanny ร้อนยังผมว่าร้อนแล้วล่ะเจอบูเชอร์อย่างนี้ผมร้อนนะ เส้นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ เหี้ยแม่ น่าจะปักหวาดกูว่าแล้ว ไม่พลาดแล้วไอ้เหี้ยแม่งปักหวาด
Uh, let's talk about your top tower.
อ๋อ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  คีมาสเตอร์ฉันนั่งยิ้มเหรอเป็นไงล่ะมึงวิ่งกลับบ้านหางอยู่ตูบแล้วนะมันจะยิ้มได้นานเท่าไหร่เชียวผมว่า จะยิ้มไม่ได้นานหรอก จะไล่ฆ่าหัวไอสัตว์เร็วไปร้อยปีไอ้หนู We need to get this motherfucker. Blackhole tanny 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 boy boy โอ้ boy <laughs> เจ้าโง่โดดมาทำเหี้ยอะไรโง่เป็นบ้าไอสัตว์เอ้ยนี่สมองคนหรือก้อนขี้เนี่ยขอโทษนะ
Kill. Double kill.
<laughs> ยังอยู่อีกเหรอวะเนี่ยฮะยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอฮะ tanny ยังอยู่อีกเหรอเป็นอะไรอะเราอะฮะมันกลับไม่เป็นใช่ไหมศักดิ์ศรีของนักสู้มันทำให้เราต้องอยู่ใช่ไหมลูกใช่ไหมหนู กลับไปเถอะ ไม่มีใครว่าหรอก
The enemy denied their middle tower.
เออจริงว่ะ คุณ
The enemy's top tower has killed.
ที่พวกคุณพูดตลอดมาที่ผมปฏิเสธมันเป็นเรื่องจริงว่ะ ที่เราอยากจะชนะง่ายเดียวที่เล่นกับ tanny เอ็ม อาร์ เดี๋ยวมันก็ขึ้นหนึ่งอ่ะผมก็ต้องภาวนาอยู่ฝั่งตรงข้ามสินะ
Killing spree.
ผิดจริงๆที่ผมไม่เชื่อของแชท แทนนี่แทนนี่ ที่
Killing spree.
เยี่ยมคุ้มแล้ว
Don't let your middle tower fall.
เฮ้ย เฮียมันเอาบิงมาเหรอวะนะเพิ่งรู้นะ ตายปะรอเฮียอะไรล่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ตายวะ เย็ดแม่คุณดูจุกตะกี้ดิจุกวนรอบแบบเนี้ย What the fuck is that shit?
Tis mine. As you suggest.
โอ้โห ไอ้เหี้ยได้ตัวเหี้ยนั่นเหรอวะทำไมถึงไม่ได้ tanny ไว้สัตว์ เสียดายว่ะเหี้ยเอ้ยโถ่เอ้ยทำไม tanny ไม่ตายวะ
The enemy's top tower had to go.
เกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเข้าแล้ว
Killing spree. Thanks for trying.
เชี่ย ของไม่สวยเลย
Tis mine.
โอ้โหเหี้ย ยังตกด้วยไอสัตว์หนักหนักหนักแล้วโอเคโอเคโอเค ว่าต้องต้องรอดูจังหวะสวยๆแล้ววะ โหขึ้นยากเหี้ย เช็ดแม่เช็ดแม่โอ้บอย
I'm fine with waiting and all, but let's go!
ไม่พอไม่พอไม่พอโอเคโอเค
Double kill!
โอเค เอาไงต่อวะ ได้ไปสองตัวแล้วอะว่าจะได้อีกตัวปะล่ะตรงนี้ดีกว่า เชี่ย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  อู้
Don't think you're done with
อู้อู้ อู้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  ไม่ได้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 กูไม่ให้มึงกูไม่ให้มึงฆ่ากูไม่ให้มึงฆ่ากูจริงๆนะ เชื่อผมต้องมีผมต้องมี อ่ะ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 อ๋ออ๋ออ๋อ แต่นี่กำลังอุ่นๆเลยฮะอายาโอ้โหมีคนนี้มาเชียร์คือโอเคเลยมีคนนี้มาเชียร์คือจบแล้วอ่ะเออผมไม่แพ้แล้วว่ะมีใจโดกมาเชียร์ไหวสัตว์เรียบร้อยแล้วขนาดครอบครัวคุณยังไม่เข้าข้างคุณอ่ะคุณ
Own it! Dominating! Double kill!
tanny คุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่าครอบครัวคุณมันร้าวฉานแค่ไหนอ่ะ ถามใจตัวเองดูว่าดูแลเขายังไงถึงได้เป็นอย่างนี้เขาถึงได้มาหาผม ตายจริงผมเป็นคนที่ดูแลคนที่ แบบนี้ดีซะด้วยสิเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงใจดก ผมจะตบเขาให้ไอเด็กกระจอกนี่แม่งอ่อน หัดเกินไปว่ะ
It looks like Dire fortified their structures.
ผมว่า ผมว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณหรอก
ฝากเพจเอสทีสตูด้วยนะคะพี่ก็สู้ๆนะคะ
คุณเอามาอยู่กับผมดีกว่า เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอสัตว์ tanny เฮีย รอกูแป๊บรอกูแป๊บอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะอยู่ตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะ มึงอยู่ตรงนั้น แป๊บ หนึ่งเออโอเคโอเค <laughs> เกิดที่อะไรขึ้นอ่ะ อ๋อโอ เคกูรู้แล้ว
The enemy's middle tower has fallen.
ทำไมกูกด E ไม่ได้วะ
Mega kill! Own it!
<laughs> อาช่างแม่งเหอะแม่งตายอยู่ดีแหละไอ้สัตว์ <laughs>
Next time, I
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดทุกคนหยุดปักทำไมมันไม่ทำไมไม่ขึ้นวะ
sweetheart.
โอ้ E window คือเฮียอะไร
The enemy's middle barracks have fallen.
E อย่างเดียวดิเฮีย E window เฮียอะไรวะ
Nicely done.
<laughs> ไอ้เหี้ยคุยคันแม่ง เฮียไหวสัตว์
The enemy's middle barracks are no more.
กูผิดหวังเฮียทำไมเป็นอย่างเงี้ย no way no ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ เย้าหยอก
The enemy's top tower just
เย้าหยอกไอเด็กนี้มันมันไม่ต้องการของผมจริงๆหรอก Blackhole ไปมันก็ตายอยู่แล้วมันไม่ต้อง Blackhole มันก็ตายอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะช้ำใจเอาเปล่าๆผม ว่า
Enemy's top barracks
ให้แม่งเดินเล่นไปเถอะไป
some
เด็กกระจอก
stupid hot thing.
Tis mine.
ชิปเป๋ง I got nothing bro shit โอ้โห ความไวระดับ นี้ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ทำกันง่ายๆนะเว้ยเออเข้าใจเปล่าเข้าใจเปล่า
Killing spree.
เข้าใจเปล่า
Dominating. Double kill.
<laughs> mother mother
งั้น
ไอ้เหี้ยผมตั้งใจนะที่กดใส่พื้นอะผมรู้แล้วว่าทุกคนต้องชอบก็เลยอ่าโอเคช่างแม่งกูจะหลอกตัวเองทำเหี้ยวะเนี่ยยุกดพลาดไอ้สัตว์โคตรโง่เลย
Attack. Mega kill. Unstoppable. Double kill.
อ้าว โอเค เชียละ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  โอ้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 ผมกดแล้วผมกดแล้วกดแล้วโอเคเฮ้ยกูรอดกูรอด
You really should look at your bottom tower.
เฮ้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะมึงเป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรรูบิกเอาเอาอย่างซ่าอยู่เลยเมื่อกี้ <laughs> mother mother อ่อนหัดไอ้สัตว์ไปกลับบ้านไปหาแม่งไป ถ้าเล่นได้แค่นี้อย่ามาอยู่ใกล้ๆมาสเปซเขียดอยู่วะ บันเทิงสิวะ เพื่อนคุณน่ะไม่ไหวแล้วนะคุณใจโดกรับมาเป็นเพื่อนได้ไงวะเป็นผมเอาออกจาก friend list แล้วไอ้เหี้ยกระจอกชิบหายคนเหี้ยอะไรวะ carry ต้นเกมก็ได้ฟาร์มทั้งวันผมเข้าป่าปล่อยแม่งฟาร์มเพราะผมรู้อยู่แล้วฟาร์มเหี้ยไปอย่างนี้ เดี๋ยวก็แพ้ไม่ไหวไม่ไหวกระจอก <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> ว่าไงว่าไงเขารอดปะมึงคิดว่าเขารอดปะมึงคิดว่าเขารอดปะเชี่ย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  รอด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  เรียบร้อย tanny tanny กลับบ้านไม่กลับเปล่า บวกโดนตะกี้ผมว่ามันสมควรจะกลับตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ทำไมถึงไม่กลับล่ะฮะหนู แน่นอนอยู่แล้ว What the fuck โอ้ว้าว
Killing spree.
มาดามาดาโซโนโทริ อะไรกันวะเข้าไม้โดน Blackhole กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอฮะฮะ นายคิดว่ามันเป็นของเล่นหรือไงกัน เฮ้ยไอสัตว์นี่อันนี้อยู่ไหนวะเขาจะออกมากูว่าเขาจะออกมาสู้วะ อ้าว
The enemy's middle tower has fallen.
Blackhole แทนนี่อ่ะ
Dominating.
ขอโทษด้วยนะเพื่อน
See you.
ฉัน ฉันว่าการเล่นกับนายมันเหมือนเป็นการอัพ เอ็ม
Radiant wins.
เอ็ม อาร์ แบบขี้โกงเลยวะ
Called it.
วิเคราะห์คุณแทนหน่อยอ๋อผมว่าเขาเขาไก่กาเกินไปเดี๋ยวมันรู้สึกไงคือเขาเล่นดีเขาเล่นดีเอาจริงๆแล้วผมว่าเขาเล่นดี
อาเธอร์มึง ไหนมึงลองดูมึงลองดูเกมตะเกียไอ้เหี้ย บี เอช เดินบนแล้วไม่ซื้อเซนที่
อ่าฮะมีให้เป็นโมเมนต์ที่ใช่
กูก็ไม่รู้ว่าว่ากูจะเล่นที่อะไรเด
โอ้นะ อ้าวเออ <laughs> ยังใจ
เอ้ยโอเคแล้ว
ใจด็อกไอ้สัส มาดามาดาแทนกูแล้วนี่ไง